ออกไปทุ่งนากันครับ ไปซื้อก้อยขมหน่อย ซื้อก้อยขมไปทุ่งนากันครับ ไปหาอะไรทำก่อน แดดแรงอยู่นะ ตอน 11 โมงกว่า แต่ว่ามันก็มีลม ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มีลม เดี๋ยวไปซื้อก้อยขมก่อน ก้อยขม ต้มแซ่บพ่อใหญ่จุ เอาก้อยขมใส่ถุงเลยนะครับ บ่ใส่เลือด บ่ใส่เครื่องใน ก้อยดิบ ถุงเดียวครับ จะไปกินอยู่ทุ่งนา เรามาซื้อก้อยขมพ่อใหญ่จุหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปกินอยู่ทุ่งนา ร้านก้อยขมพ่อใหญ่จุบ้านขวาวครับ หน้าโรงเรียน ตรงข้ามโรงเรียนบ้านขวาว ขายก้อยคอยอ้าย ร้านป๋าจุลาบก้อยครับผม จัดไปครับ เดี๋ยวเราไปกินก้อยขมที่ทุ่งนากัน อันนี้ ได้แล้วครับ ก้อยขมผม จะไปกินอยู่ทง ลมหนาวๆเนี่ยนะ ก้อยขมร้านพ่อใหญ่จุเด้อครับเด้อ ตรงข้ามโรงเรียนบ้านขวาว ได้แล้วครับผม ก้อยขม ก้อยขม จัดไป ได้แล้วก็ไป โอ้ รถเยอะอยู่ วันนี้วันที่ 3 มกราคมครับ อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่อยู่ รถยังลงกรุงเทพเยอะอยู่นะครับ ช่วงนี้ รถลงเยอะอยู่ ต้องระมัดระวังครับ มีเซเว่นแล้วบ้านผม บ้านเฮามีเซเว่นแล้วเด้อ เปิดใหม่ 500 เมตร เราต้องเลี้ยวขวาไฟแดงครับ อ๋อป้ายเซเว่นอยู่ติดกับไฟแดง ทางไปทุ่งนาผมครับ ก็มีร้านค้าตรงนี้ ซื้อเครื่องดื่มหน่อยดีกว่า เราไม่ต้องอุดหนุนเซเว่นก็ได้ นะ ต้องอุดหนุนร้านค้าบ้านเรานี่แหละ อุดหนุนทำไมเซเว่นเขารวยอยู่แล้ว ร้านค้าบ้านเรานี่แหละครับ โอ้ข้างหน้ามีอะไรเนี่ย มีควายด้วยมีควายออกไปนากันดีกว่าโอ้น้ำเยอะมาก น้ำ ทำไมสูบน้ำขึ้นมาบน อย่างนี้ล่ะ กลัวขี้ฝุ่นมั่ง ไปนาครับไปนากัน วัดป่าโนนบากอือ ถนนคอนกรีตก็มาสุดแค่นี้ครับเข้าวัดนี่ครับ ทางไปนาผมทีนี้ก็จะเป็นขี้ฝุ่นแล้วครับก็จะพูดมากไม่ได้แล้ว วัดป่าโนนมะอือครับทางถนนคอนกรีตมาถึงแค่ตรงนี้ ถนนคอนกรีตสุดที่หน้าวัดครับ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวจะกิ้งโคโลเป็นเอนดูโรให้ดู คนจะปีหนึ่งจะขี่มอเตอร์ไซค์สักครั้งนะเนี่ยอ้าวกิ้งกิ้ง เดี๋ยวได้คอนเทนต์แน่ เดี๋ยวดูก่อนเป็นยังไง โอ้ นกกระปูดเยอะนะเนี่ยมีตัวตะกรวดด้วยนะครับแต่ว่าตะกรวดบ้านเราก็เรียกตัวแลนครับแถวนี้ ป่ายังสมบูรณ์อยู่นะครับป่าไผ่ เป็นป่านะครับ กลางคืนนี้แบบ หลอนๆเลยนะทางไปนาผม หลอนไหมล่ะ ขึ้นไลฟ์เฟซบุ๊กไม่ได้เรื่องนะครับวิ่งมาถึงหน้าวัดหนัดเน็ตตัด มันตัดเราก็ไม่ต้องไลฟ์ Action Cam ใส่หมวกแก๊ปครับ เสียงผ่านไมค์ wireless DJI Mic Mini โอ้ต้นหว้าเหลืออยู่ต้นเดียวจริงๆนะครับพี่น้อง โดนตัด สวนเรา ดูสิครับต้นใหญ่นะต้นหว้า สูงใหญ่เป็น10 เมตรเลย สมัยก่อนก็ไม่มีใครสนใจแล้วต้นหว้าแต่ทุกวันนี้เขาเอาหมด เข้าสวนกันครับ แล้วครับเถียงนาน้อยคอยนางเรา เข้าสวนกันหน้าแล้งนี่แหละ มาปีละครั้งสองครั้งครับ ต้นมะม่วงพอได้กินอยู่ไหม โอ้มีคนมาเลี้ยงวัว ต้นยางนาผมยังอยู่1 2 3 4 5 6ต้น ยังอยู่ครับ โอ้วัวเต็มเลยใครเอาวัวมาเลี้ยงเนี่ย ถึงแล้ว โพนข่อยโพนข่อย โพนตะโก โพนมะโกครับ ยางนาผมยังอยู่ครบอยู่ครับ1 2 3 4 5 6 6ต้นครับ ยางนา6ต้น เมื่อก่อนมันจะมีต้นหว้าใหญ่อยู่2ต้นนี่ครับเหลือต้นเดียว สวัสดีครับทุกคนวันนี้ กลับบ้านปีใหม่มา หลังจากฉลองส่งท้ายปีเขาดาวกันมาแล้วนะครับต้อนรับปีใหม่แล้วก็ออกมาทุ่งนานะครับ ออกมาถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้เพื่อนๆชม ว่าไปถึงไหนแล้วต้นยางนาผมยังอยู่นะ ยังใหญ่อยู่ สูงร่วม20 เมตรแล้วครับ 5-6 ต้นปลูกไว้ตั้งแต่ลูกอายุ แค่ขวบ2 ขวบนะตอนนี้ ลูกอายุ30ละ ต้นโตแค่นี้ พอจะทำประโยชน์ได้ไหม ประโยชน์ที่เห็นแน่ๆก็คือ มีเห็ดออกนะครับมีเห็ดออกตรงโคนมันเนี่ย มีเห็ดออกให้กินแล้วตรงโคนยางนา ปลูกยางนาได้ประโยชน์หลายอย่างได้เห็ด นี่เขาเกี่ยวหญ้าไปให้วัวหมดแล้ว ตอนนี้หญ้าเกี่ยวไปหมดแล้วครับ โล่งๆเดี๋ยวเราจะไปนั่งอยู่เถียงนาครับ ไปเถียงนากัน ปลาปีนี้ได้ไม่ค่อยเยอะครับเข้าสู่บ่อไปเหมือนว่าปีนี้น้ำมันน้อยครับ ปลาเลย ไม่ค่อยอยู่ใน หนองปลายนาเท่าไหร่ อันนี้ ซิ่งเฟอร์รารี่มาทุ่งนาพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศครับผม อยู่ทุ่งนา เถียงนาน้อยคอยนางอยู่มุมโน้นครับโอ้ย คนเอาวัวมาเลี้ยงเต็มเลย มะม่วง ปีก่อนโน้นน้ำท่วมครับเลยต้นไม้ตายหมด เหลือรอดอยู่ไม่เท่าไหร่ หนองน้ำอยู่ปลายทุ่งนาตรงโน้นนะครับปีนี้ได้ปลาน้อยมากปลาไม่ค่อยเยอะ น้ำมันน้อยปลาก็เลยไม่อยู่ เถียงนาน้อยคอยนางครับ มาดูมุมนี้ ต้นนี้ ออกดอกเต็มเลยครับปีนี้ มะยงชิด อันนี้มะปรางครับมะปราง ไม่ใช่มะยงชิดมะปรางมันจะเปรี้ยวๆหน่อย ออกดอกเยอะอยู่นะปีนี้ กำลังแตกช่อ มาปีละครั้งสองครั้งครับ น้ำท่วม2 ปีก่อนนี้ ปีนั้นน้ำเยอะน้ำท่วมนี้ต้นไม้ตายหมดเลย เหลืออยู่หน่อยเดียว สวัสดียามบ่ายครับทุกคนวันนี้วันที่3 มกราคม 2568 ครับ หลังจากเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฉลองปีใหม่แล้ว มีโอกาสออกมาทุ่งนาครับถ่ายบรรยากาศ ทุ่งนาแดนนี้นั้นมีความหมาย โอ้เขาเอาวัวมาเลี้ยง มีวัวใครไม่รู้นี่มาปล่อย เป็นฝูงเลย ไม่ใช่วัวผมนะ วัวใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราก็จะมานั่งเถียงนานี่แหละ ดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ไหมถ้าได้ก็จะไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศนะครับ โอเคครับทุกคนวันนี้ พามาเที่ยวทุ่งนาครับ ขี่ มอเตอร์ไซค์มาขนอุปกรณ์มาจะมา เนี่ยปกติ ปีก่อนๆโน้นผมจะมีโดรนมาด้วยมาบินถ่ายมุมสูงตรงเนี้ย แต่ว่าตอนนี้ขายกินหมดแล้วไม่เหลือละ มานั่ง ชมบรรยากาศทุ่งนาครับผม เดี๋ยวจะขึ้นเวทีไลฟ์สด ทักทายเพื่อนๆนะครับบ้านลุงมิตร ลมแรงลมแรง ลมหน้าแรงครับ เดี๋ยว จัดเตรียมอุปกรณ์ก่อน วิถียูทูบเบอร์ครับ เราต้องพร้อมทุกสถานการณ์ จัดไป เขาว่าไลฟ์แนวตั้งมัน work เดี๋ยวจะเอาบ้าน ลุงมิตรขึ้นมาทักทายนะครับ ว่าเอาไมค์มาอยู่นะ กินก้อยขม กลางทุ่งนาครับเดี๋ยวจะไลฟ์สด ดูว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไง ตอนนี้เที่ยง40 นาทีครับ เราจะกินข้าวกัน ก้อยขมเด้อพี่น้อง ห่อข้าวมานำ ก้อยขมครับพี่น้อง <laughs> ขมจริง ขมของแท้ ขอบคุณนะครับ แอดจู คุณต้อมกินเป็นไหมนี่แบบนี้ คุณต้อมไม่น่าจะกินเป็นหรอก ขมจากอะไร ขมจากดีครับ <laughs> ขมจากดีครับผม ขมดี ก้อยขมขม ไม่มีถ้วยมีจานนะครับ ใส่ถุงมาง่ายๆ วิถีบ้านนอก มื้อกลางวันที่ทุ่งนา ได้อยู่ ได้อยู่ กินข้าวไปไลฟ์ไป มาครับพี่น้อง ก้อยขมแซ่บๆ บรรยากาศกินก้อยขมที่ทุ่งนาครับ สุดยอดไหมล่ะ ข้าวเหนียว แล้วก็ไลฟ์สดให้เพื่อนๆดูด้วยครับ บ้านเรา โอเค แจ่ม อ้าว อ้าว ไป นั่งเฝ้าอยู่นี่ยังจะมุดรั้วอีกนะเนี่ย <laughs> มันจะมุดเข้ามาในรั้วไป หลุดเข้ามากินเหลือแต่ตอเลย <laughs> บ่ย่านก้อยขมเด้ <laughs> อีลูกมะปรางกำลังออกดอกครับ โอเค บายบาย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ